สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 20 มีนาคม 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ 19 นะครับผม สำหรับวันที่ 19 แอดมินให้อยู่ที่ 0 กับ 7 นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผมมา 47 ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม แล้วก็ 06 ในรอบพิเศษ สายวิ่งสายรูดได้ 01 นะครับผม สำหรับ FC พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผม จะได้ 89 63 สำหรับในรอบปกตินะครับผม สำหรับในรอบ VIP นะครับผมได้ 8528 ก็เด้งๆนะครับผมสำหรับ FC ที่อยู่ในกลุ่มนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 20 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม ยังอยู่ที่ 2 กับ 3 สำหรับ 2 มี 2 1 2 4 2 5 2 6 และก็ 2 7 สำหรับ 3 นะครับผม 3 4 3 5 3 7 3 8 แล้วก็ 39 สำหรับตัวกันนะครับผม 07 สำหรับสายเบิ้ลมี 11 22 33 44 และก็ 55 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมมี 6 2 1 3 2 5 134 และก็ 137 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ